หญิงสาวคนหนึ่งถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไร้แสงเดือนแสงตะวันเป็นเวลาถึง ยี่สิบห้า ปี เธอต้องอดอาหารและอาศัยอยู่ในห้องมืดที่สกปรกน่าสะอิดสะเอียน โดยผู้ที่อยู่เบื้องหลังความทารุณนี้ ใครจะเชื่อว่า คือผู้เป็นแม่แท้ๆที่ให้กำเนิดเธอมานี่เอง
Promlao
Blanche Monnier เกิดเมื่อหนึ่งมีนาคม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ตระกูล monnier คือตระกูลชนชั้นสูง และเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตาของชาวเมืองปูติเย่ในฝรั่งเศส เอมิล monnier ผู้เป็นพ่อ เป็นศาสตราจารย์ด้านวาทศิลป์ รวมถึงเคยรับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการคณะศิลปะในมหาวิทยาลัยปัวติเย่ ลูอิส แม่ของเธอชอบเข้าสังคม เธอเป็นที่รู้จักทั่วไปในชนชั้นสูง อีกทั้งยังเข้าร่วมงานการกุศลเป็นประจำ เธอได้รับรางวัลเชิดชูเป็นพลเมืองตัวอย่าง จากการที่เธอบริจาคให้กับสาธารณะอยู่เสมอ บลอนช์มีพี่ชายที่เกิดก่อนเธอหนึ่งปีชื่อมาเซล เขาได้รับการศึกษาที่ดี ก่อนจะเติบโตขึ้นเป็นทนายที่ประสบความสำเร็จ รวมถึงครอบครัวที่สมบูรณ์ จากการแต่งงานกับหญิงสาวผู้ดีชาวสเปน ด้วยหน้าที่การงาน ทำให้เขาต้องย้ายไปอยู่ที่เมืองต่างๆหลายปี บลอนช์เองเติบโตกลายเป็นหญิงสาวหน้าตาสะสวย ด้วยฐานะและตระกูลที่ดี ทำให้ทุกครั้งที่เธอออกสู่งานสังคม เธอจะได้รับความสนใจจากชายหนุ่มมากมาย มีจดหมายจำนวนมากมายส่งมาหาเธอเพื่อแสดงความสนใจในการเป็นตัวเลือกต่อบลอนช์ แต่แม้จะมีชายหนุ่มหน้าตาดี จากครอบครัวที่ร่ำรวยหรือมีชื่อเสียงติดต่อเข้ามาเท่าไหร่ บลอนช์กลับปฏิเสธ และไม่สนใจพวกเขาเหล่านั้น เธอยังโสดอยู่จนกระทั่งเธออายุได้ ยี่สิบหก ปี ซึ่งนั่นสร้างความกังวลให้กับพ่อและแม่ของเธอ เนื่องด้วยความกลัวว่าลูกสาวจะเลยวัยแต่งงานของคนยุคนั้น พ่อและแม่ของเธอพยายามแนะนำตัวเลือกที่พวกเขาคิดว่าเหมาะสมให้กับเธอ แต่เธอก็ยังไม่ตกลงปลงใจกับพวกเขาเหล่านั้น ทำให้มักมีปากเสียงกับครอบครัวของเธอเป็นประจำ จนกระทั่งเธอหายตัวไป ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บลอนช์หายหน้าหายตาไปจากสังคม เมื่อผู้คนถามถึงเธอกับครอบครัว ก็จะได้คำตอบว่าเธอถูกส่งไปเรียนที่โรงเรียนประจำในเมืองอื่น และไม่มีโอกาสได้กลับมาที่บ้านเกิด ในขณะที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงกรีดร้องของหญิงสาว เมื่อถูกถามถึง ครอบครัวกลับตอบว่าเธอเสียสติและเก็บตัวอยู่ในห้อง ทว่าเมื่อผ่านไปหลายปี ก็ยังไม่มีวี่แววของหญิงสาว แม่ของเธอบอกกับผู้คนว่าบลอนช์ได้ไปเริ่มชีวิตใหม่ ห่างไกลจากครอบครัวถึงสกอตแลนด์ ก่อนที่สุดท้าย ครอบครัวจะจัดงานศพให้กับบลอนช์ที่พวกเขาอ้างว่าได้เสียชีวิตลงไปแล้วทำให้ผู้คนเริ่มลืมเลือนหญิงสาวผู้นี้ไป และใช้ชีวิตกันตามปกติ โดยไม่มีใครรู้เลยว่า พวกเขาเก็บซ่อนความลับที่โหดร้ายเกินกว่าจะจินตนาการได้ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเอ็ด มีจดหมายปริศนาส่งมาที่สำนักอัยการแห่งปารีส ในจดหมายเป็นลายมือที่เขียนแบบหวัดๆ กับข้อความที่กล่าวถึงเรื่องราวพิสดารในบ้าน monnier ว่า มงซีเยอร์อัยการสูงสุด เป็นเกียรติของข้าพเจ้า ที่จะได้รายงานถึงเหตุการณ์ร้ายแรงเป็นอย่างยิ่ง ข้าพเจ้าได้พูดคุยกับหญิงนางหนึ่ง ที่ถูกกักขังอยู่ภายในบ้านของมาดาม monnier เธอหิวโหยและมีชีวิตอยู่กับขยะปฏิกูลมาแล้ว ยี่สิบห้า ปี ซึ่งสรุปคือสิ่งเน่าเสียของเธอนั่นเอง แม้ตำรวจจะเชื่อว่าจดหมายนี้เป็นเพียงจดหมายปลอม แต่ก็เป็นเหตุผลเพียงพอให้ต้องออกตามหาความจริง สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนั้น ตำรวจเดินทางมาพร้อมกับหมายค้น แม้คนของที่บ้านจะไม่ยินยอม แต่ก็ไม่อาจขัดต่ออำนาจศาลได้ มาดามลุยส์ monnier ในเวลานั้นอายุ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว ผู้ที่รับผิดชอบจึงเป็นมาเซล monnier ลูกชายวัย ห้าสิบสาม ที่ย้ายกลับมาอยู่ในบ้านหลังตรงข้าม เจ้าหน้าที่ค้นหาตามห้องต่างๆภายในบ้าน จากชั้นหนึ่งถึงชั้นสอง แต่พวกเขาก็ยังไม่พบเจอกับสิ่งผิดปกติใดๆ ก่อนที่จะสะดุดกับประตูของห้องใต้หลังคาที่ถูกล็อกด้วยโซ่และกุญแจ เจ้าหน้าที่ตำรวจสั่งให้เปิดห้องนี้ และทันทีที่ประตูอ้าออก กลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียนก็โชยคลุ้ง พร้อมกับภาพที่สร้างความตกตะลึงให้กับเหล่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ข้างในห้องเล็กๆ มืดสนิทจากการที่หน้าต่างถูกตอกไม้ปิดเอาไว้ ทำให้ไม่มีแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาได้ ผ้าม่านนั้นเต็มไปด้วยฝุ่น จากการที่มันไม่ได้รับการดูแลมาหลายปี ที่กลางห้องมีฟูกและผ้าห่มที่ทั้งเก่าและสกปรก รอบข้างเต็มไปด้วยเศษขยะจากอาหารและมูลเน่าเสียแห้งเกรอะกรัง บนฟูกนั้นมีร่างของคนคนหนึ่งนอนอยู่ ร่างนั้นผอมแห้งจนดูเหมือนโครงกระดูก ก่อนจะพบว่าเป็นผู้หญิงที่นอนเปลือยเปล่า ผมของเธอดกดำยาวจนปกปิดตัวเธอได้ เมื่อชั่งน้ำหนักของเธอแล้วได้เพียง ยี่สิบห้า กิโลกรัมเท่านั้น ตามผนังยังมีรอยสลักและรอยขีดเขียนที่กล่าวถึงอิสรภาพ หลังสอบสวนจากคนใช้และครอบครัว ทำให้ทราบว่าหญิงคนนี้คือ Blanche Monnier ที่หลายฝ่ายเชื่อว่าตายไปแล้ว บลอนช์ที่ตอนนี้อายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่ในสภาพอิดโรยขาดสารอาหาร เธอไม่สามารถลุกขึ้นนั่งหรือยืนได้แบบคนปกติ ทำได้เพียงขยับร่างกายช้าๆ เธอถูกนำส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเพื่อรับการรักษาทันที เธอปลื้มใจมากหลังได้รับการดูแลจากพยาบาล เธอได้อาบน้ำทำความสะอาด และได้ทานอาหารที่เธอควรได้รับ แม้จะได้รับการช่วยเหลือ แต่ประสบการณ์ที่เธอต้องเผชิญในห้องมืดเป็นเวลานาน ส่งผลต่อจิตใจเธออย่างมาก ในช่วงแรก เธอไม่สามารถสื่อสารรู้เรื่องได้ หลังรับการเยียวยา เธอจึงสามารถสนทนาประโยคสั้นๆได้ ร่างกายของเธอทนทุกข์ทรมานเป็นเวลานาน จนอ่อนแอเกินกว่าจะออกสู่สังคมแบบคนปกติได้ เธอจึงต้องอาศัยที่โรงพยาบาลจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต เธอเสียชีวิตวันที่ สิบสาม ตุลาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ในโรงพยาบาลจิตเวชบลัวของฝรั่งเศสในวัย หกสิบสี่ ปี ทำไมคนคนหนึ่งถึงต้องพบเจอกับโศกนาฏกรรมที่โหดร้ายถึงเพียงนี้ ในวันที่บลอนช์อายุได้ ยี่สิบหก ปี เธอปฏิเสธชายทุกคนที่ครอบครัวเลือกให้ เพราะเธอมีชายในใจอยู่แล้ว เขาคนนั้นคือวิกเตอร์ คาร์เมล ในขณะที่ครอบครัวอยากให้เธอคบหากับชายอายุน้อย มีฐานะและอาชีพการงานที่ดี ให้เหมาะสมกับตระกูลที่มีชื่อเสียง แต่คนที่บลอนช์เลือก กลับเป็นนักกฎหมายที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ เขาอายุมากกว่าเธอเกินสิบปี ซ้ำยังมีฐานะที่แย่กว่าบ้าน monnier พ่อและแม่ของบลอนช์บังคับให้เธอตัดใจจากวิกเตอร์ แต่บลอนช์ไม่ยอม จนถึงขั้นที่เธอจะหนีไปกับชายที่เธอรัก มีผู้ที่เชื่อว่าบลอนช์อาจจะตั้งท้องกับวิกเตอร์ ทำให้ครอบครัวเธอหมดความอดทน และเลือกทำสิ่งที่เลวร้ายกับเธอ แม่ของเธอวางแผนหลอกให้เธอขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคา ก่อนจะปิดประตูขังเอาไว้ โดยยื่นคำขาดว่า จะไม่เปิดให้จนกว่าเธอจะเลิกติดต่อกับวิกเตอร์ ในตอนแรก ผู้เป็นแม่เชื่อว่าไม่นานเธอก็จะยอมแพ้ และทำตามที่เธอต้องการ แต่ผลลัพธ์นั้นตรงกันข้าม บลอนช์ไม่เคยยอมรับคำนั้นเลย หน้าต่างของห้องนั้นถูกปิด เพื่อไม่ให้คนภายนอกมองเห็นได้ แม้แต่แสงอาทิตย์ก็ยังสาดส่องไปไม่ถึง อาหารที่เธอได้ทานเป็นเพียงส่วนแบ่งจากมื้อของครอบครัว จากวันผ่านไปเป็นเดือน จากเดือนผ่านไปเป็นปี บลอนช์ยังถูกขังเอาไว้ เพราะเธอไม่ยอมแพ้ต่อครอบครัวของเธอ พ่อของเธอตายไปพร้อมกับความลับของบลอนช์ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ทำให้บทลงโทษอันน่าสลดใจตกอยู่ในกำมือของผู้เป็นแม่ที่เข้มงวดยิ่งกว่า แม้กระทั่งในตอนที่คนรักของเธอจากไปแล้วในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า เธอก็ยังไม่ได้รับอิสรภาพ เธอถูกกระทำด้วยความเลวร้ายลงเรื่อยๆ โดยไร้ซึ่งการแพร่งพรายให้ภายนอกรู้ แม้ทุกคนในบ้าน ตั้งแต่คนในครอบครัว คนใช้ ไปจนถึงหมอที่เข้ามาดูอาการ ก็ไม่เคยปรีปากถึงเรื่องนี้เลย หลังจากเธอถูกขังเป็นเวลา ยี่สิบ ปี แม่บ้านคนสนิทและใกล้ชิดกับบลอนที่สุดได้ตายลง ทำให้บทลงโทษของเธอยิ่งแย่ลงกว่าเดิม ห้องและที่นอนของเธอถูกละเลยไม่ได้ทำความสะอาด อาหารที่ได้น้อยอยู่แล้วก็น้อยลงไปอีก ก่อนที่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า จะมีการรับสมัครคนงานใหม่เข้ามาสองคน ซึ่งเมื่อผ่านไปสองปี หนึ่งในคนงานก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครกล้าทำมาก่อน เธอลักลอบนำคนรักที่เป็นนายทหาร เข้ามาในห้องขังของบลอนช์ ซึ่งเชื่อว่าเขาเป็นผู้เขียนจดหมายสำคัญที่ทำให้บลอนช์รอดจากนรกแห่งนี้ เพราะหลังจากเขาได้พบเห็นกับหญิงผู้โชคร้ายเพียงห้าวัน จดหมายลึกลับนั้นก็ถึงมือสำนักอัยการแห่งปารีส แม้ว่าเธอจะรอดพ้นจากเคราะห์ร้ายนี้ได้ แต่ผู้ที่ต้องรับผิดชอบก็ไม่ได้รับการตัดสินที่สมควรกับความโหดร้ายที่ทำลงไป แม่และพี่ชายของเธอถูกจับกุมทันทีในวันที่เธอถูกพบ ลุยส์ Monnier ผู้เป็นแม่ถูกตัดสินว่ามีความผิดและถูกคุมขัง ก่อนจะเสียชีวิต สิบห้า วันต่อมาด้วยปัญหาโรคหัวใจ หลังจากเห็นผู้คนออกมารวมตัวเรียกร้องความยุติธรรมนอกรั้วบ้านของเธอ ส่วนพี่ชายมาเซล ในตอนแรกถูกตัดสินจำคุก สิบห้า เดือน ในฐานผู้สมรู้ร่วมคิด แต่เขายื่นอุทธรณ์และถูกตัดสินให้พ้นผิด โดยเหตุผลที่ว่าเขามีปัญหาทางจิต และยังไม่มีกฎหมายระบุ เกี่ยวกับการละเลยการช่วยชีวิตผู้อื่น นอกจากนี้ มาเซลยังอ้างอีกว่า บลอนช์นั้นมีกิริยาก้าวร้าว ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น รวมถึงบอกว่าเธอสามารถออกจากห้องนั้นได้ทุกเมื่อ แต่เธอเลือกที่จะอยู่แบบนั้นเอง มาเซลมีชีวิตต่อมาโดยไร้ความผิด จนกระทั่งเสียชีวิตปีเดียวกันกับน้องสาวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม น่าเศร้าที่สุดท้าย บลอนช์ก็ดูเหมือนจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยจนกระทั่งเธอจากไป ไม่น่าเชื่อว่า นี่จะเป็นเรื่องที่คนในครอบครัวด้วยกันเองทำกันได้ลง แค่เพียงเพราะเธอต้องการมีชีวิตรักที่เลือกเอง แต่กลับถูกกีดกันและริดรอนสิทธิ์หลายๆอย่าง ทำให้ไม่ใช่แค่สภาพร่างกายที่ย่ำแย่ แต่จิตใจของเธอคงแหลกสลายไปด้วยเหมือนกัน เรื่องราวน่าเวทนาของหญิงสาวที่ยึดมั่นในความรักนั้น ไม่ได้จบลงอย่างสวยงามหรือยุติธรรม แต่ก็ได้รับความสนใจและถูกนำไปเขียนเป็นหนังสือและผลงานต่างๆ โดยอย่างน้อยหวังว่า เรื่องราวของเธอจะเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงโศกนาฏกรรมให้สังคมได้รับรู้ต่อไป